สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ดูกันสิว่าวันนี้นะคะ สถานะการเงินในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร มีให้ท่านเลือกนะคะสามกองด้วยกัน กองที่หนึ่งนะคะ สามล้อถูกหวย อันที่สองก่อร่างสร้างตัวค่ะ อันที่สามก็คือบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะ ภาพสวยๆจากหน้าไพ่นะคะ มีตัวเลขอยู่ด้วยเนาะนะคะ มีเลขมงคลให้ด้วย ตั้งจิตอธิษฐานเลือกนะคะนะคะ สถานการณ์การเงินของเราในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ กองที่หนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าท่านที่เลือกกองที่หนึ่งสามล้อถูกหวยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว้าว เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ตั้งใจอะไรไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน จะมีในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของกิจการการค้าการขายนะคะ ได้เงินแน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องของงานบริการการขายน้ำนะคะ หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามนะคะ สถานการณ์การเงินนะคะ ดียอดเยี่ยมนะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ตรงตามใจที่คาดหมายเลยค่ะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ในส่วนของหน้าตาไพ่เนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราร้องขออยู่อาจจะไม่สำเร็จทันท่วงที อาจจะต้องรอระยะเวลาก่อนนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าสิ่งที่เราปรารถนาเป็นในเรื่องของการค้าขายนะคะ ก็สามารถสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่หากว่าถ้าเป็นในเรื่องของการกู้ยืมนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการชำระหนี้สินนะคะ จากตรงนี้คิดว่ายังต้องรอก่อนนะคะ มาดูกองที่สองกันดีกว่าค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นค่ะ ขอครูบาอาจารย์ไพ่พรหมยานช่วยบอกในเรื่องของสถานะทางการเงินด้วยนะคะ จะดีหรือไม่นะคะ เราจะเลือกเลยแล้วกันอ๋อ การเงินผันผวนนะคะ มีความขึ้นขึ้นลงลงสูงนะคะ ยังไม่สามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของกิจการการค้าก็ยังทรงๆนะคะ ต้องหมั่นทำบุญนะคะ กรวดน้ำนะคะ สร้างบุญกุศลนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนที่มีในเรื่องของเอกสารการค้านะคะ ในช่วงนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าเป็นในเรื่องของสถานะการเงินในช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่นะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ มาดูไพ่กองที่สามกันนะคะ ก่อร่างสร้างตัวนะคะ มาดูกันซิว่า ในส่วนนี้ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกอะไร โอ้โห ใครที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ในส่วนของสถานะการเงินดีนะคะ มีคนช่วยเหลือนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ มีคนรักคู่ครองคอยช่วยเหลือค่ะ หากเป็นกิจการในบ้านนะคะ หากเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับ การเป็นตัวแทน การเป็นอาสานะคะ จะทำได้ดีเลยนะคะ จะสามารถสร้างในส่วนของรายได้ได้ อย่างมากมายนะคะ แล้วก็นะคะไพ่ใบสุดท้ายยืนยันว่าในการทำธุรกิจนะคะ ต้องมีความมั่นใจประกอบไปด้วยความรู้ความสามารถนะคะ ในสำหรับกองที่สามเนี่ยนะคะ เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความเก่งนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ บริวารนะ อาจจะโดนในเรื่องของการ ถูกทำร้ายหักหลังหรือแทงข้างหลังได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับในส่วนของ Pick a card ในวันนี้นะคะสำหรับไพ่อยากบอกอะไรขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ